เปิดภาพล่าสุด สิตางศุ์ บัวทองหลังอัพหน้าใหม่ ชาวเน็ตพูดเป็นเสียงเดียวกัน หลายคนคงรู้จักกันดีอยู่แล้วสำหรับสิตางศุ์ บัวทอง หรือแม่สิตาง ที่ก่อนหน้านี้แฟนคลับมักจะเห็นความเคลื่อนไหวของแม่อยู่เรื่อยๆ โดยแม่สิตางนั้นได้ทำศัลยกรรมใบหน้ามาแล้วหลายครั้ง จนล่าสุดแม่สิตางทุบหน้าใหม่ ทั้งตัดหนังตาหนึ่งข้างและยกปาก โดยแม่สิตางได้โพสต์ภาพโชว์หน้าใหม่หลังศัลยกรรมมาได้ 5 วัน งานนี้ทำเอาแฟนคลับแห่คอมเมนต์สนั่นไปในทิศทางเดียวกัน โดยเผยว่า เมื่อก่อนเราเคยทักดีใจที่คุณแม่ทำริมฝีปากบน ปากเห็นผลชัดมากค่ะแม่ ตาต้องใช้เวลา แต่เชื่อว่าสวยแน่นอนค่ะ แม่ดูแลตัวเองนะคะ ปากสวยค่ะ เป็นต้น ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากมุมข่าวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ